สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ ชนิดของคำในภาษาไทยนะครับ ซึ่งชนิดของคำนั้นมีทั้งหมด 7 ชนิดนะครับ เราเรียนรู้ชนิดแรกก็คือคำนามนะครับคำนามแบ่งออกเป็น 5 ประเภทนะครับ และต่อมาเราก็เรียนรู้ในเรื่องของคำสรรพนามนะครับ ชนิดที่ 2 นะครับ ชนิดของคำ วันนี้ เรามาเรียนเรื่องคำกริยา เป็นคำชนิดที่ 3 นะครับ คำกริยานั้นนะครับ คำว่ากริยาก็คือ การ แสดงอาการนะครับ การแสดงอาการของนามของคนสัตว์สิ่งของนะครับ แสดงอาการแสดงท่าทางนะครับ เหมือนอย่างในรูปนะครับ คนทิ้งขยะนะครับ ทิ้งขยะ คนเดินนะครับ คนแปรงฟันอย่างนี้ครับ ดื่มน้ำอย่างนี้ครับ ก็เป็น คำกริยาทั้งสิ้นนะครับ เราไป เริ่ม ทำความรู้จักคำกริยากันเลยครับ คำกริยานะครับ ความหมายก็คือคำที่แสดงอาการของนามหรือสรรพนาม คำกริยาบางคำมีความหมายสมบูรณ์ในตัวนะครับ สามารถเข้าใจความหมายได้ครบถ้วนเลยนะครับ เมื่อเอ่ยขึ้น หรือพูดขึ้นนะครับ เข้าใจความหมายครบถ้วนเลยก็มีนะครับ แต่บางคำต้องอาศัยคำอื่นนะครับ มาเพิ่มเข้าไป เพื่อจะ ให้สมบูรณ์ให้ชัดเจนครบถ้วนนะครับ อย่างเช่น จะต้องมีกรรมนะครับ ก็คือมีการกระทำ หรือต้องมีส่วนขยายนะครับ จึงจะได้ความหมายที่สมบูรณ์นะครับ คำกริยานะครับ แบ่งออกเป็น 5 ประเภทนะครับคำกริยาแบ่งออกเป็น 5 ประเภทนะครับ ดังต่อไปนี้ครับ ประเภทแรกนะครับคำกริยาที่สมบูรณ์หรือ อกรรมกริยา มีชื่อเรียกว่าอกรรมกริยา อะไปอยู่ตรงไหนนะครับ ความหมายแปลว่าไม่นะครับ อกรรมก็คือไม่ต้องการกรรม หรือไม่ต้องการการกระทำมา รับก็สามารถเข้าใจความหมายได้นะครับ คำกริยาที่สมบูรณ์นะครับ หรืออกรรมกริยานะครับ คือคำกริยาที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัว มีความหมายชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เช่น คำว่าเดิน พูดว่าเดินเนี่ยก็รู้แล้วนะครับ ไม่ต้องว่าเดิน ไม่ต้องอธิบายนะครับ ว่าเดินยังไงนะครับ วิ่งอย่างนี้ครับ บินอย่างนี้ครับ อย่างเช่น นกบินนะครับ นกบิน ม้าวิ่งเร็วอย่างนี้ครับ คำว่าบินคำว่าวิ่งนี่นะครับ คือเมื่อเอ่ยขึ้นแล้ว ความหมายมันสมบูรณ์ในตัวแล้วนะครับ นกบิน รู้เลยนะครับว่านกบินไม่ต้องการ กรรมมารองรับนะครับไม่ต้องการกระทำนะครับ เราก็รู้ความหมายชัดเจนในตัวนะครับประเภทหรือชนิดที่หนึ่งนะครับ ประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองคำกริยาที่ไม่สมบูรณ์ หรือ มีชื่อเรียกว่าสกรรมกริยา สกรรมกริยานะครับคือคำกริยาที่ยังไม่มีความสมบูรณ์อยู่ในตัว ต้องมีคำอื่นนะครับ หรือมีกรรมนะครับมารองรับ จึงจะชัดเจนอย่างเช่นคำว่ากิน ฉันกิน ฟังดูนะครับฉันกิน กินอะไรล่ะมันไม่สมบูรณ์นะครับต่างกันกับนกบินนะ ถ้านกบิน นกบินก็รู้เลยนะครับว่านกบิน ไม่ต้องไปเลือกว่าบินอะไรบินยังไงก็เข้าใจแล้วแต่ถ้าบอกว่าฉันกินอย่างนี้ครับ กินอะไรล่ะนะครับ ฉันดู ฉันดู ฉันบอก บอกอะไรนะครับมันไม่สมบูรณ์มันไม่ชัดเจนนะครับ แบบนี้เรียกว่าสกรรมกริยานะครับ อย่างเช่น หน้าเขาคล้ายพ่อ คำว่าคล้ายพ่อถ้าเกิดว่าไม่มีคำว่าพ่อมารับ จะเป็นยังไงฟังดูนะครับ หน้าเขาคล้าย หน้าเขาคล้าย ถ้าแค่นี้ครับ มันไม่สมบูรณ์จะต้องมีคำอื่นมารับนะครับในที่นี้เขาเอาคำว่าพ่อมารับนะครับมารองรับ จึงจะสมบูรณ์หน้าเขาคล้ายพ่อนะครับสมบูรณ์ครับ หรือ เธอเป็นใครเธอเป็นใครสมบูรณ์นะครับ แต่ถ้าไม่มีคำว่าใครเธอเป็น เธอเป็น เธอเป็นอะไรล่ะนะครับมันไม่สมบูรณ์ จะต้อง มี กรรม นะครับจะต้องมีกรรมหรือผู้ถูกกระทำมารับนะครับ มารองรับมีคำอื่นมารองรับนะครับ ต่อไป ประเภทที่3คำกริยาที่มีคำอื่นมาเสริมนะครับ แบบนี้มาเสริมนะครับไม่เหมือนมารับนะมาเสริมนะครับ หรือเรียกว่าวิกตัถกริยานะครับวิกตัถกริยา คือคำกริยาที่ยังไม่มีความสมบูรณ์อยู่ในตัว ต้องมีคำอื่นมาเสริมความนะครับ ไม่มีกรรมไม่มีกรรมจึงจะชัดเจนเช่น คำว่าเป็นเนี่ยเป็นคำกริยานะครับคำว่าเหมือน คำว่าคล้ายเป็นคำกริยาทั้งสิ้นนะครับ ถ้ามีคำอื่นมาเสริม แล้ว มันจะ สมบูรณ์นะครับ มันจะสมบูรณ์ ต่างกันกับสกรรมนะครับ ต่างกันกับสกรรมกริยานะครับ อย่างเช่นบอกว่าครูบอกคะแนน ครูบอกคะแนน มีคำว่าคะแนนมาเสริมเข้านะครับ มันก็สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ พวกเราดูวัตถุโบราณ พวกเราดูวัตถุโบราณ แบบนี้ครับเขาเรียกว่าคำกริยาประเภท วิกตัถกริยานะครับ วิกตัถกริยาครับ ประเภทที่3นะครับ ต่อไปคำกริยาประเภทที่4คำกริยาช่วยหรือกริยานุเคราะห์นะครับ กริยาช่วยหรือกริยานุเคราะห์ มีการมาให้นะครับมาให้มาช่วยนะครับ จึงใช้คำว่านุเคราะห์นะครับ คือคำกริยาที่ช่วยให้กริยาอื่นได้ความชัดเจนขึ้น เช่น ความชัดเจนเรื่องเวลา อารมณ์นะครับ อาจจะประกอบหน้าคำกริยาก็ได้นะครับ อย่างเช่น จะคำว่าจะนะครับกำลัง หรือคง หรืออาจนี่นะครับ หรือประกอบคำหลังคำกริยานะครับ อย่างเช่น มีคำเลย มีคำว่าแล้วนะครับ มาต่อท้ายนะครับ ก็ช่วยให้สมบูรณ์ชัดเจนนะครับถ้าบอกว่าฉันกินข้าวเฉยๆนะครับ ฉันกินข้าว มันก็สมบูรณ์นะครับ แต่ถ้าเกิดมีคำว่ากำลังมาเพิ่มเข้า ก็มาช่วยให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ฉันกำลังกินข้าว แสดงว่าตอนนี้ก็กำลังกินอยู่นะครับ แต่ฉันกินข้าวอย่างนี้นะครับ ก็สมบูรณ์นะครับ แต่ไม่รู้ว่ากินตอนไหนหรือยังไงนะครับ ใช้คำว่ากำลังกินข้าว ก็สมบูรณ์ว่าขณะนี้กำลังกินข้าวนะครับ แบบนี้ช่วยนะครับ ช่วยคำกริยานะครับ หรือแม่กินข้าวแล้ว แม่กินข้าวแล้ว ถ้าไม่มีคำว่าแล้ว แม่กินข้าว แม่กินข้าว อาจจะหมายถึงแม่กำลังกินข้าวก็ได้นะครับ หรือหมายถึงว่าแม่กินข้าวเสร็จแล้วก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีคำว่าแล้วมา มันก็จะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ แม่กินข้าวแล้วนะครับ นี่คือประเภทที่ 4 นะครับคำกริยาช่วยหรือกริยานุเคราะห์ ต่อไปประเภทที่ 5 นะครับ คำกริยาที่ทำหน้าที่คล้ายคำนามหรือคำกริยาสภาวมาลาครับ คือคำกริยาที่เป็นส่วนขยายส่วนใดส่วนหนึ่งของประโยคอาจจะเป็นประธานหรือกรรมก็ได้เช่น คำว่าเป็นคำว่ากำลังคำว่าเคยนะครับ กินขนมมากไม่ดี คำว่ากินในที่นี้นะครับ ทำหน้าที่เป็นประธานนะครับ ถ้าจะให้สมบูรณ์เนี่ย จะให้ชัดเจนนะครับก็จะมีคำว่าการมานำหน้าก็จะเป็น อาการนามนะครับ มานำหน้าคำว่ากินนะครับการกินขนมมากไม่ดีแบบนี้นะครับแต่ในที่นี้ละนะครับละคำนั้นไปนะครับ คำว่ากินก็เลยทำหน้าที่เป็นประธานนะครับทำหน้าที่เป็นประธาน นะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นประธานก็มีลักษณะคล้ายๆกับคำนามนะครับ คล้ายๆกับคำนามทำหน้าที่คล้ายกับคำนามคำกริยาแบบนี้เรียกว่ากริยาสภาวมาลานะครับ หรือ ประโยคบอกว่าสมชายกำลังไปตลาด สมชายกำลังไปตลาด ทำหน้าที่คำว่ากำลังนะครับทำหน้าที่ไปขยายคำนาม ขยายคำนามก็คือขยายคำว่าสมชายนะครับ โอเคนะครับนั่นคือประเภทของคำกริยามีอยู่5ประเภทนะครับก็จะมี อกรรมกริยากริยาที่ไม่ต้องการ มาเติมนะครับไม่ต้องการกรรมมารับนะครับ อันที่สองกริยาที่เรียกว่าสกรรมกริยานะครับก็คือ กริยาที่ต้องการนะครับ ที่ต้องการ ก็คือยังไม่สมบูรณ์นะครับต้องการกรรมมารับนะครับ ประเภทที่3วิกตถกริยาก็คือคำกริยาที่ยังไม่มีความสมบูรณ์อยู่ในตัวนะครับ ต้องมีคำอื่นมาเสริมนะครับมาเสริม ซึ่งคำนั้นจะต้องไม่ใช่ ผู้ถูกกระทำนะครับจะต้องไม่ใช่ผู้ถูกกระทำจะเป็นคำกริยาก็ได้นะครับมาเสริมให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ต่างจากสกรรมนะครับสกรรมนั้นจะต้องมีกรรมคือผู้ถูกกระทำมารับ แต่ถ้า เป็นคำอื่นมารับเช่นมีคำกริยามีคำวิเศษมารับนี่ครับเขาจะเรียกว่าวิกตถกริยานะครับ ชนิดที่4คำกริยาช่วยหรือกริยานุเคราะห์นะครับกริยานุเคราะห์ ก็คือช่วย ให้กริยา ได้ความชัดเจนขึ้นนะครับกริยานุเคราะห์ และชนิดที่5หรือประเภทที่5นะครับ กริยาสภาวมาลานะครับสภาวมาลา เป็นส่วนขยายส่วนใดส่วนหนึ่งของประโยคนะครับขยายประธานก็มีนะครับขยายคำนามก็ได้นะครับ ทีนี้ เรามาดูหน้าที่นะครับหน้าที่ของคำกริยามีไว้เพื่ออะไรเพื่อทำอะไรนะครับหน้าที่ของคำกริยามีอยู่3อย่างครับ หน้าที่แรกก็คือเป็นส่วนที่แสดงอาการของประธานเช่นเด็กร้องไห้นะครับ ใครมานี่ครับ คำว่าร้องไห้ ก็จะ เป็นส่วนที่แสดงอาการก็คือแสดงการกระทำนั่นแหละนะครับใครมาก็คือคำว่ามาก็แสดง การกระทำนะครับ หน้าที่ที่2เป็นประธานของประโยคอย่างเช่นพูดง่ายกว่าทำนะครับพูดง่ายกว่าทำ ลักษณะนี้นะครับ ถ้ามีคำว่าการมาเติมนำหน้าคำกริยานี้นะครับจะ สมบูรณ์มากๆนะครับจะเป็น คำอาการนาม ทำหน้าที่เป็นประธานเลยชัดเจนเลยนะครับแต่ในหน้าที่นี้เขาจะละนะครับใช้วิธีการละ พูดง่ายกว่าทำเพราะฉะนั้นคำว่าพูดก็เลยทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคซะเลยนะครับ แทนที่เป็นคำกริยานะครับแต่ คำกริยาในประโยคนี้ก็คือการคำว่าทำนะครับคำว่าทำ เพราะฉะนั้นคำว่าพูดก็เลยกลายเป็นประธานนะครับ หน้าที่ที่3เป็นกรรมของประโยคนะครับอย่างเช่นฉันไม่ชอบนอนนานๆฉันไม่ชอบนอนนานๆนะครับ ไม่ชอบนะครับ เป็นกริยานะครับ ประโยคนี้ไม่ชอบเป็นกริยานะครับแต่คำว่านอนไม่ใช่กริยานะที่นี้ คำว่านอน จะเป็น กรรมนะครับ ถ้าก็ลักษณะเหมือนกันนะครับถ้าจะให้สมบูรณ์ก็มีคำว่าการมานำหน้าคำว่านอนนะครับ จะทำหน้าที่เป็นอาการนามนะครับฉันไม่ชอบการนอนนานๆนะครับ นี่จะสมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็เห็นได้เด่นชัดว่าคำว่านอนอ่ะ จะไม่ใช่คำกริยาถ้ามีคำว่าการมานำหน้านะครับ แต่ในที่นี้เขาละคำว่าการนะ ก็เลยครับเป็น กรรมของประโยคนะครับคำว่านอน นะ เพราะฉะนั้นเวลาเราวิเคราะห์เวลาทำข้อสอบหรือครับหรือวิเคราะห์ นะครับสังเกตให้ดีนะถ้ามันมีคำกริยาอยู่ในประโยค2กริยานะครับ คำกริยาตัวหนึ่ง จะทำหน้าที่เป็นการกระทำ คำกริยาอีกตัวจะทำหน้าที่ อาจจะเป็นกรรมก็ได้หรืออาจจะเป็นประธานของประโยคก็ได้นะครับต้องพิจารณาให้ดีนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ครูก็ขอเสนอ นะ เรื่องของ คำกริยานะครับ คำในภาษาไทยมีทั้งหมด7ชนิดนะครับ มีคำนามคำสรรพนามคำกริยาคำวิเศษ คำบุพบทคำสันธานคำอุทาน เราเรียนมาถึงคำชนิดที่3นะครับ คำกริยานะครับ เอาไว้ต่อในคราวหน้านะครับ ในเรื่องของคำวิเศษนะครับ วันนี้เราเรียนเรื่องคำกริยานะครับ ฝึกทบทวนนะครับ ฝึกอ่านนะครับ ฝึกศึกษาค้นคว้านะครับ แล้วก็ชมหรือดูนะครับ คลิปวิดีโอนี้ ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูนะครับ ทำความเข้าใจฝึกดูบ่อยๆนะครับ และจะเข้าใจเรื่องคำกริยาครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่ในคำวิเศษ สวัสดีครับ